ถ้าอยากรู้เทคนิคโกง ดูคลิปนี้ให้จบ ผมจะมาบอกเทคนิคการเล่นชางให้โหดอย่างกับเป็นอมตะ จนการเก็บ 3ทำได้อย่างสบายสบาย สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารัก กลับมาพบกับผมอ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งหนึ่งในเกม Shadow Fight Arena นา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 ก็เนื่องจากว่าในคลิปที่ผ่านมามีคนเข้ามาคอมเมนต์ในช่องผมนะฮะว่าขอ trick การเล่นชางหน่อย เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จัดให้ตามคำขออีกเช่นเคยครับ แต่เนื่องจากว่าชางเนี่ยเป็นตัวละครที่มี skill แล้วก็มี combo เยอะมากเลยนะฮะคือแบบว่ามีชุดบางชุดได้ที่แบบสามารถอัดทีเดียวให้ตายได้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกเทคนิคการเล่นชางให้หมดนะ คลิปมันก็อาจจะยาวเกินไปนะครับ และเนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงชางเป็นคลิปแรกนะ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะขอเน้นไปที่การแนะนำตัวละครแล้วก็แบบ character วิธีการเล่นสไตล์ของตัวละครอะไรอย่างนี้ดีกว่า เพื่อให้เพื่อนๆรู้จักจุดอ่อนและจุดแข็งของชางนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรู้จักจุดเนี้ย ทุกคนจะสามารถเล่นชางได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดคลิปนี้มีคนดูเยอะนะ ผมจะค่อยกลับมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่จะบอกถึงรายละเอียดลึกๆเลยอะแล้วก็วิธีการ combo โหดชนิดที่แบบชุดเดียวตายอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะฮะ เอาแหละอย่าพูดเยอะเลยดีกว่า เราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่าครับ ก็เช่นเคยนะครับเพื่อโชว์ความโหดนะฮะผมจะลงในการเล่นแบบจัดอันดับอีกเหมือนเดิมนะฮะและผมก็จะเลือกตัวละครชางครับ เป็นตัวแรกนะฮะในการสู้โหรอบนี้เราเจอตัวแบบโหดอยู่นะ มีมังกี้คิงด้วยนะครับ คือแบบคุณเลือกเซตนี้นี่คุณกะโกงผมเลยใช่ไหมฮะ ตัวละครแต่ละตัวนี้ก็โกงนั่นเลยฮะ มาครับ เริ่มยกที่1ฮะ เริ่มมาตีขากันครับ ตีขากันครับ ใช้ความได้เปรียบในการความยาวนะครับ อุ๊ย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 โดนหายตัวหลบครับ คือแบบตัวนี้คือแบบ เวลาหายตัวหลบนี่มันแบบ มันจะไม่เหมือนการหายตัวของตัวอื่นนะ คือเวลาที่มันหายตัวหลบนี่มันจะเป็นเฟรมอมตะเลยนะครับ มาครับ โอ้โหโดนบล็อกครับ โดนท่าเงาบล็อกฮะเมื่อกี้ โหนี่ผมเจอคนไทยเลยนะคุณอุกิต มาครับคุณอุกิตมาครับ เอาดีครับ ยิงไหมครับ มาครับ เน้นกล้างครับ ขาอย่าอ่อนดิครับ เอ้า อุ้ย ไวจริงๆฮะ โอ้ยโอ้ยโดนไปชุดครับ โดนไปชุดครับ โซนไหมฮะ โซนไหมฮะ ไปครับ โอ้โห ผมตีไปจังหวะนะฮะ สวนครับ นี่ครับ อุ้ยโดนบล็อกแล้วครับโอ้โห บล็อกดีจริงๆฮะบล็อกแม่นจริงฮะ มาครับฟันขาไปครับเน้นฟันขานะฮะ โอ้โหรอบนี้ผมนึกว่าเขาจะกลิ้งมานะฮะเพื่อหลบ ulti ของผมนะฮะ ผมใช้ท่าเงาไปไม่โดนเลยอ่ะตอนนี้น่าสู้ยากเลยครับ โอ้คุณอุกฤษนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยอุ้ยเอามาดิเอามาดิมาดิครับมาดิครับขาอย่าอ่อนเฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้ว เฮ้ยโดนบล็อกอีกแล้วเฮ้ยผมจะรอดปะเนี่ยเฮ้ยจะตายปะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกแล้วหลบไป เกือบไปอุ้ยเกือบครับเกือบครับมาดิมาดิ ตีขาขาอย่าอ่อนดิครับคุณอุกฤษ ขาอย่าอ่อนดิครับ ช่วงล่างต้องแข็งแรงช่วงล่างต้องแข็งนะฮะ อย่างของผมนี่นะฮะเนี่ยนะอาวุธผมยาวนะฮะ แล้วช่วงล่างผมแข็งด้วยนะบอกไว้ก่อนไม่มีอ่อน นะเดี๋ยวมาดูครับว่า ราชาบอลจะอ่อนไหมเอาแล้วครับมาแล้วครับ ได้ก่อนครับต่อยแรงครับแล้วต่อได้ทุบพื้น เป็น combo มิด combo อ้าวยิงธนูต่อครับอย่าโอ้โห ถ้าอันนี้ผมกดพลาดนะฮะ combo ไม่ค่อยพิ้วเลยพลาดไปครับ ไปแล้วเอาใหม่ฮะแต่พลังผมเหลือน้อยครับมาครับหลบครับ ไง เฮ้ย หลบเฮ้ยยิงธนูไม่โดนครับ คือถ้ายิงธนูมันช้ามากนะฮะ หลบครับอุ้ยเกือบไปครับเฉียวหัวครับ ยังไงยังไง อุ้ยดีนะล่างเงากันไว้ครับ ล่างเงากัน damage ไม่ให้ฮะ เตะล่างครับซ้ำแล้วโอ้โหยิงธนูไปไม่โดนเลยครับเอาละฟันล่างครับ ฟันล่างรัวครับฟันล่างเน้นความยาวครับเน้นความยาวครับ เน้นความยาวครับไปครับ ไปไหนไปไหนไปไหนอยู่ไหนเอ้ยอุ้ย อะไรอะไรเอ้ยผมอยู่ในร่างเงาผมอยู่ในร่างเงาอยู่ คุณตีผมก็ระเบิดดิครับ ปะโท นี่ฮะนี่ฮะพลังหมดแล้วแต่ไม่ตายครับคุณอุกิจคุณต้องดูด้วยนะครับผมอยู่ในร่างเงานะฮะโอ้โหตอนนี้สู้กับคนไทยนะครับแต่คุณอุกิจนี่บอกเลยฝีมือไม่ธรรมดานะผมแบบโอ้โหตอนแรกผมเกือบตายนะฮะนะครับตัวสุดท้ายของคุณอุกิจนะฮะกีโบครับโอ้โหตัวนี้นี่แบบท่าเงาของกีโบนี่ก็แรงมากเลยนะดูว่าผมจะรอดหรือเปล่านะครับ ม้วนไปครับ ไปครับ ทุ่มแล้วตีล่าง2ทีครับเป็นคอมโบมาตรฐานครับอ้าวเผลอครับยิงธนูใส่ฮะ อุ้ยโดนครับ ตีล่างครับขายอ่อนเลยครับ ขายอ่อนเลยครับคุณหลบครับแล้วนี่ครับถ้าหลังฟันนี่ก็ใช้หลบได้นะฮะ เอาครับโดนครับได้ครับคอมโบไปครับคอมโบทางเงาผมฟันแรงครับ แล้วโอ้โหคอมล่างเงาหมดก่อนนะฮะไม่งั้นมันจะทุบพื้นต่อ อุ้ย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 ทุ่มไหมครับ ฟัน1-2ครับเอาติด critical 3ได้ครับ ฟันล่างครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับอุ้ยอุ้ยโดนครับเอายังไงครับผมเป็นอมตะครับอุ้ยหมดแล้วครับตอนนี้อมตะผมหมดแล้วครับอมตะหมดแล้วครับฟันล่างครับเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยเอาแล้วเอาแล้วยังไงต่อ เอาอุ้ย อุ้ย อุ้ยเกือบตาย แลกกันพอดีอะครับคือจังหวะแลกกันเมื่อกี้มันก็เป็นการคำนวณของผมผมคำนวณไปแล้วอะครับว่ายังไงก็ต้องแลกกันแล้วผมชนะครับคือผมคำนวณ damage ไว้เลยนะครับเมื่อกี้ครับดูเลยครับเก็บ3นะครับโหดจัด ให้ภาพมันฟ้องครับ ก็เมื่อกี้นี่แบบบอกเลยนะว่าแบบเกือบไม่รอดเหมือนกันนะฮะแต่คือที่รอดมาได้เนี่ยคือเพราะว่าผมเนี่ยพยายามเอาจุดเด่นของตัวละครเนี่ยมาทำให้เป็นประโยชน์นะคือคนที่จะเล่นชางเนี่ยต้องรู้ก่อนนะครับว่าชางเนี่ยเป็นตัวที่แบบมีการ start up ท่าฟันค่อนข้างช้านะฮะแต่ข้อดีเนี่ยคือชางมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลนะฮะ แล้วก็มี combo ที่เยอะแล้วก็หลากหลายนะฮะคือท่าเงาที่มีหลายๆท่าเนี่ยก็สามารถเอามาต่อเนื่องกันเป็น combo ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการเล่นชางเนี่ยจึงควรจะโซนนิ่งในระยะกลางถึงไกลนะครับ ไม่ควรจะแบบเข้าไปนัวในระยะใกล้ให้มากเกินไปนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโดนนัวในระยะประชิดนะฮะแล้วแบบอยากจะใช้ท่าที่มีการ start up ที่ไวนะก็ใช้ท่าเตะก็ได้นะฮะท่าเตะธรรมดา3ครั้งนะฮะส่วนท่าที่ใช้บ่อยของชางนะก็คือท่าฟันล่าง3ครั้งนั่นเองนะฮะคือท่านี้เนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันฟันต่ำใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟันออกไปสวนกับศัตรูนะเราก็มีโอกาสที่เราจะชนะนะครับเพราะศัตรูฟันมาด้านบนเนี่ยเราจะไม่โดนไงเราจะฟันไปด้านล่างไงแถมท่านี้ยังเป็นท่าที่มีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียคือถ้าเกิดว่าคุณฟันวืดอ่ะฟันไม่โดนอ่ะคือแบบว่าเราฟันล่างไปแล้วศัตรูอยู่นอกระยะการโจมตีเราอ่ะเราก็อาจจะโดนโจมตีสวนกลับด้วยการโจมตีระยะไกลหรือการยิงอะไรเข้ามาใส่เราก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังด้วยนะฮะและอีกท่าหนึ่งที่มีประโยชน์ของชางนะก็คือท่าหลังฟันนะฮะคือชางอ่ะมันจะถอยหลังแล้วมันจะเดินหน้ากลับมาฟันสวนนะฮะท่านี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ในระยะที่ถูกนะครับคือใช้ในจังหวะที่ศัตรูฟันมาถึงตัวเราอะแต่ว่าเราสามารถโยกตัวถอยหลังแล้วกลับมาฟันได้เนี่ยท่านี้ก็จะเป็นท่าที่สามารถสวนได้อย่างดีเลยนะแต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราใช้ท่านี้ฟันไปแล้วติดการ์ดนะครับศัตรูอาจจะทุ่มสวนเราได้นะฮะสำหรับ combo ที่ใช้บ่อยนะฮะก็คือการทุ่มแล้วฟันล่าง2ทีครับคือให้เราฟันแค่2ทีแล้วหยุดนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราฟัน3ทีเนี่ยทีที่3มันจะไม่โดนนะฮะทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะยิงอะไรสวนกลับมาได้นะฮะแต่ในกรณีที่ศัตรูติดมุมอ่ะหรือว่าเวลาที่เราฟันล่างไปแล้วติด critical อ่ะเราก็สามารถฟันต่อเป็น3ครั้งได้เลยนะฮะในส่วนของท่าเงาชางนะก็จะมีหลายท่ามากเลยนะฮะซึ่งแต่ละท่าเนี่ยสามารถเอามาต่อเนื่องเป็น combo ได้ด้วยนะฮะจริงๆแล้ว combo ของชางเนี่ยจะไม่ตายตัวนะครับแต่ combo ท่าเงาที่ผมใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นการใช้ท่าเงาที่มันยิงพลังและดูดศัตรูเข้ามานะครับแล้วก็จะใช้ท่าเงาที่ชางมันนั่งอยู่บนทวนและทวนหมุนน่ะแล้วต่อด้วยท่าทุบพื้นนะครับหรือจะต่อด้วยท่าฟันแรงก็ได้นะจริงๆตรงนี้มันอยู่ที่จังหวะนะครับว่าจะต่อด้วยอะไรนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทุบพื้นไปแล้วศัตรูยังแบบงงๆอยู่เนี่ยเราสามารถใช้ท่ายิงธนูที่ยิงขึ้นไปข้างบนน่ะยิงไปได้อีกทีหนึ่งด้วยนะฮะต้องบอกว่าชางเป็นตัวที่โจมตีระยะไกลหรือว่ายิงธนูเนี่ยค่อนข้างช้านะฮะ ดังนั้นการยิงธนูของเราเนี่ยจึงแบบไม่ควรใช้บ่อยอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดใช้บ่อยเนี่ยศัตรูจะหลบหรือว่ากลิ้งเข้ามาหาเราทันนะครับก็คือการยิงธนูเนี่ยควรจะใช้นานๆทีนะหรือว่าในจังหวะที่เราแบบมั่นใจว่าโดนนะเราค่อยใช้นะฮะโดยรวมแล้วชางถือว่าเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในเรื่องการ combo ที่เยอะและหลากหลายนะฮะแล้วก็ท่าเงาของชางเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะฮะคือนอกจากที่ท่าเงาจะมีหลายท่าแล้วเนี่ยท่าเงาเนี่ยยังสามารถใช้ป้องกัน damage ได้ด้วยนะฮะและพลังเงาจะระเบิดออกนะฮะในเวลาที่ศัตรูโจมตีเราจนท่าเงาเราหมดนะฮะไม่เพียงเท่านี้นะฮะท่าเงาเนี่ยยังสามารถใช้เพิ่มพลังให้กับเราได้เล็กน้อยด้วยนะฮะและเนื่องจากว่าชางมีจุดเด่นที่ท่าเงานะครับดังนั้นชางก็มักจะแพ้ตัวละครที่แบบสามารถกำจัดท่าเงาได้อะอย่างเช่นพวกมาคัสนะครับที่มีอมตะเวลาที่แบบเราใช้ท่าเงาได้นะฮะหรือว่าเคสนะครับที่สามารถ burn ท่าเงาได้ตลอดนะคือถ้าเกิดเราโดน burn พลังเงาตลอดอ่ะเราก็อาจจะไม่สามารถใช้ท่าเงาได้ใช่ไหมและนอกจากนี้อาซุมะเนี่ยก็ถือว่าชนะทางชางนะเพราะว่าท่าโซ่รัดเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถใช้พลังเงาได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้วิธีการเล่นอาซุมะนะก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วได้นะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ในนี้เลยนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาดู skill ของชางกันดีกว่าฮะก็ชางของผมในตอนนี้นะครับอยู่ที่เลเวล9นะครับพอมาถึงเลเวล2เนี่ยก็จะมีให้เลือกระหว่างเผาผลาญเงากับธนูหายนะนะฮะ ในตานี้เนี่ยผมเลือกเป็นเผาผลาญเงานะฮะคือเมื่อชางอยู่ในร่างเงาเนี่ย พลังชีวิตของชางจะเพิ่มขึ้นบางส่วนนะฮะก็คือในจังหวะที่แบบเพื่อนๆเห็นว่าผมจะตายแล้วพลังผมเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะฮะนี่แหละครับคือประโยชน์ของท่านี้นะฮะแต่ว่าธนูหายนะเนี่ยก็ดีนะครับคือว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาใช้ธนูหายนะให้ดูแล้วกันนะคือการโจมตีระยะไกลของชางเนี่ยจะสร้างความเสียหายเงาและทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตด้วยนะฮะทำให้แบบเราสามารถต่อ combo ได้หลังจากเรายิงธนูได้นั่นเองนะฮะต่อมาเมื่อมาถึงในเลเวล3นะฮะก็จะได้ค่า defense เพิ่มขึ้น 10% นะครับและเมื่อมาถึงเลเวล4ก็จะมีให้เลือกระหว่างเงาปฐมกาลกับเงาปัจฉิมนะฮะตรงนี้เนี่ยผมเลือกมาที่เงาปัจฉิมนะฮะคือเมื่อเวลาที่ชางได้รับความเสียหายจนถึงตายเนี่ยจะได้รับพลังชีวิต1แต้มและเข้าสู่ร่างเงา ตรงนี้นี่เองนะฮะที่แบบว่าเพื่อนๆเห็นว่าเวลาผมตายแล้วอะชางมันเหมือนจะมีพลังเงาแล้วก็แบบเป็นอมตะสักพักหนึ่งนะฮะแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่เงาปฐมกาลเนี่ยคือเมื่อเริ่มยกต่อสู้ชางจะเข้าสู่สถานะเกินพิกัดและจะสร้างพลังเงาได้อย่างรวดเร็วต่อมาเมื่อมาถึงเลเวล5นะฮะก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ 5% นะครับและเมื่อมาถึงเลเวล6นะก็จะมีให้เลือกระหว่างจุดอ่อนกับระเบิดมัวหมองนะครับ ซึ่งผมเลือกมาที่ระเบิดมัวหมองนะคือถ้าเกิดศัตรูน็อกชางจนหลุดออกจากร่างเงาพลังเงาพิทักษ์จะระเบิดออกมานะฮะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไป อย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่จุดอ่อนเนี่ยทุกครั้งที่ชางสร้างความเสียหายเงาพลังเงาจะเพิ่มขึ้นซึ่งมีผลต่อเนื่องในยกอื่นและเมื่อมาถึงเลเวล7ก็จะได้รับค่า status เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ 5% ครับต่อมาในเลเวล8ก็จะมีให้เลือกระหว่างปราบปรามเงากับภวังค์นะครับซึ่งตรงนี้ผมเลือกมาที่ปราบปรามเงานะคือพลังเงาจากการโจมตีที่ศัตรูบล็อกได้จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดเลือกมาที่ภวังค์เนี่ยเงาพิทักษ์จะต้านทานความเสียหายได้มากขึ้นและถ้าเกิดไปถึงเลเวล9นะครับเพื่อนๆก็จะได้ค่า status เพิ่มขึ้นอีกอย่างละ 5% นะฮะและทั้งหมดนั้นนะฮะก็คือข้อมูลตัวละครและวิธีการเล่นชางนะฮะก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะฮะเพื่อที่เวลาทางช่องมีเนื้อหาโดนๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วฮะนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปนะครับ สำหรับช่วงคำคมท้ายคลิปตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าเกิดเป็นคน อย่ามัวจริงจังกับการเอาชนะใคร ให้มาจริงจังเรื่องเอาแล้วนะดีกว่า ก็เห็นโครงการต่างๆนะนู่นชนะนี่ชนะอะไรชนะนะครับแต่ไม่เห็นมีโครงการเอาแล้วนะเลยโอเคครับผมแล้วกลับมาเจอกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้าครับผม